สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูสถานที่ก่อสร้างสถานีรถไฟพะเยานะครับ และนี่ก็เป็นแผนที่แสดงที่ตั้งของสถานีรถไฟพะเยานะครับ สถานีรถไฟพะเยาก็จะตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ 683 นะครับ ตั้งอยู่ในเขตของตำบลจำป่าหวาย อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาครับ ความคืบหน้าของการก่อสร้างตรงจุดนี้ เท่าที่เห็นในภาพก็จะเห็นว่าทางผู้รับเหมาได้ทำการนำหินรองรางรถไฟกับรางรถไฟบางส่วนมาเตรียมไว้ที่หน้างานแล้วนะครับ แล้วก็จะมีงานเสาเข็มสำหรับการลงเสาเข็มชานชาลาก็ทำการลงเสาเข็มแล้วนะครับ สถานีรถไฟพะเยาก็จะอยู่ห่างจากสี่แยก สถานีรถไฟพะเยาก็จะอยู่ห่างจากสี่แยกถนนพหลโยธินแค่ 2 กิโลเองนะครับ ออกจากถนนพหลโยธินมาก็ตรงมาเรื่อยๆเลยครับ 2 กิโลก็ถึงสถานีรถไฟพะเยาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานก่อสร้างสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟตรงถนนหมายเลข 1021 นะครับ ฝั่งขวาของแนวเส้นทางรถไฟก็จะไปบรรจบกับถนนพหลโยธินนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะไปทางอำเภอดอกคำใต้ครับ สถานีรถไฟพะเยาก็จะอยู่ระหว่างป้ายหยุดรถบ้านโทกหวากกับป้ายหยุดรถดงเจนนะครับ ระยะทางที่ห่างจากสถานีพะเยาทั้งสองป้ายหยุดรถก็มีระยะห่างค่อนข้างเท่ากันนะครับ ประมาณ 6 กิโลครับ ถ้ามองจากมุมนี้ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นลานเก็บสินค้านะครับ ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นตัวอาคารสถานีกับชานชาลานะครับ ถ้าออกมาจากตัวสถานีรถไฟพะเยาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมาเจอสะพานรถไฟข้ามถนนเข้าหมู่บ้านของชาวบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสะพานรถไฟข้ามคลองน้ำกับข้ามถนนนะครับ คลองน้ำตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำสายเดียว แต่วนกลับไปกลับมากับทางรถไฟ3รอบเลยนะครับ ที่เห็นเป็นแหล่งน้ำข้างหลังก็จะเป็นกวนพะเยานะครับ ก็จะเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยนะครับ แหมช่างน่าเสียดายนะครับ ผมก็บินสูงสุดเท่าที่เขาอนุญาตให้บินแล้วนะครับ นี่คือความสูง 90 เมตรเหนือระดับพื้นดินนะครับ ถ้าบินสัก 200 เมตร คงจะสวยมากกว่านี้แน่นอนครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศความคืบหน้าของการก่อสร้างสถานีรถไฟพะเยานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ